สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ใน map RAMPAGE UNITED ครับ
พบศัตรูแล้ว
มันเป็น map เหมือน map สี่สัตว์เทพนะ
Double kill.
มันเป็น map ของเป็นรูปหน้าปกสี่สัตว์เทพนะ ตาย แต่ว่าใน map มันไม่ใช่แบบว่าเล่นเป็นสี่สัตว์เทพนะ
ตรงนั้น
แต่ว่าเล่นเป็นต่อสู้กัน แป๊บนึง
ไปตรงนั้น
เฮ้ย จะเลือกก่อนสิ ว้ายไปแล้ว พันยากร ยิงโดนยากอะ
Double kill.
มาเช็คข้างบน เดี๋ยว เฮ้ นายยืนนิ่งทำไมล่ะเพื่อน
Triple kill.
ไปตรงนั้น
มันหนีไปแล้ว เฮ้ย ไม่โดน อะไรเนี่ย เฮ้ย ขึ้นมาตอนไหนวะ
Quadra kill.
เอ้า ตกตึกเสียชีวิต ตัวบนบ้านด้วย โอ้ยมันเร็วเกิน สวย
Dominating.
พันยาก่อน อุ้ยทำไมเลือด400เลย พันยา โอ้ยเลือดผม400เลยอะ เฮ้ย
Unstoppable.
โว้ย ตายยากตายเย็นจริงๆ เฮ้ย ยิงโดนได้ไงอ่ะอยู่หลังนี้นะ ใช้ M8 กับลูกซองดีกว่า
ไปตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ย แอะ ตาย แต่ตายตรงบันไดด้วย เฮ้ยถือสื่อลูกซองสมัยวะเนี่ย สวย
Double kill. Triple kill.
เฮ้ย บนบ้านนี่มีหรือเปล่า นี่ไงว่าแล้วว่าต้องมี
Quadra kill. Dominating.
เฮ้โลสวัสดี จะขอฆ่านายหน่อยนะ
Unstoppable. Rampage.
600แล้วแต่600แล้ว ชอนชัย เอะตก เฮ้ย บ้าหรือเปล่าใช้ปืนพก
Spree. Killing spree.
อย่ายืนนิ่งสิ
Killing spree. Killing spree.
ร่วงอีกแล้ว
Killing spree. Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย
Killing spree.
เลือด400มั้ง เอาคิดว่าเป็นเพื่อน ตกใจ เจ๊ หัวกี่คิว หวัดดี
Double kill.
ว้าย ยิงแรงจังฟะ เฮ้ย ช่องชัด
Triple kill.
ว้าย จะตาย ตาย ตาย
Quadra kill.
เยี่ยมเลย
โอ้ย
Dominating.
ฆ่าก่อน เฮ้ย ของตรงนี้เพียบเลย ขอเก็บหน่อยนะ ว่าจะไม่มีใครว่า
เยี่ยมเลย
เลือด 400 กว่าจะเต็ม หวัดดี
Unstoppable.
เย่ ชนะ ก็คลิปนี้อาจไม่มีอะไรมาก แค่ 7 นาทีเอง แค่ 7 นาที ไปแค่นี้กันนะครับ บ๊ายบาย